สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแฮลลี่จะมาแชร์ข้อมูลดีๆนะคะ 3 สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ทำแบบนี้ลูกติดจอค่ะ ข้อที่ 1 นั่นก็คือ คุณพ่อคุณแม่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการ ใช้หน้าจอมือถือนะคะ อันที่ 2 นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการ ใช้หน้าจอทีวีค่ะ ดูทีวีดูซีรีส์อะไรแบบนี้นะคะ อันที่3เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ ทำงานนะคะ ลืมให้เวลาคุณภาพกับลูก ลืมให้เวลาลูกนะคะ ทำหน้าจอใช้เวลากับจอไป แทบทั้งวันอะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ 3 สิ่งนะคะที่มีส่วนทำให้ลูกเนี่ยติดจอค่ะ เพราะว่าลูกน่ะมองว่าพ่อแม่นั่นก็คือฮีโร่นะคะ พ่อแม่ทำสิ่งใดได้ ลูกก็อยากจะทำสิ่งนั้นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเกิดพฤติกรรมการเลียนแบบค่ะ เพื่อให้ทำได้เหมือนคุณพ่อคุณแม่นะคะ สิ่งนี้เองทำให้เขาติดจอค่ะ และอยากจะมาแนะนำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ให้เวลากับลูกนะคะ เมื่อเวลาที่เรามีเนี่ย หลังจากทำภารกิจต่างๆตัวเองเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็มาให้เวลาคุณภาพกับลูกนะคะ นั่นก็คืออาจจะใช้เวลาด้วยกันในการเล่านิทานนะคะ อ่านหนังสือด้วยกันเล่านิทานกันนะคะ หรือจะพูดคุยกันคุยอะไรก็ได้นะคะ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ อย่างเช่นในวันนี้เนี่ยมีเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง ทำอะไรมาบ้าง ชอบอะไรบ้างนะคะ รู้สึกมีความสุขอย่างไร ก็คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ถามเขาเองนะคะ วันนี้ไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้าง เล่าให้แม่ฟังบ้างสิ เล่าให้พ่อฟังหน่อยสิครับ เราก็จะได้มีความสุขร่วมกันนะคะ เป็นการสร้างสายใยสายสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นด้วยนะคะ เวลาลูกเขามีอะไรเขาก็จะมาแบ่งปันเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังค่ะ หรือการออกไปเที่ยวข้างนอกด้วยกันนะคะ ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียน ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันนะคะ แทนการที่จะอยู่กับหน้าจอนะคะ เรื่องการ เต้นร้องเพลง หรือออกกำลังกายนะคะ สิ่งเหล่านี้ทำด้วยกันนะคะ ก็จะทำให้มีความสุข นอกจากมีความสุขแล้วนะคะ ร่างกายเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงจิตใจก็จะมีความสุข รับรองนะคะ ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำสิ่งเหล่านี้อย่างมีความสุขกับลูกนะคะ ใช้เวลาให้มีคุณภาพด้วยกันนะคะ จะทำให้ลูกเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีค่ะ และทำให้สมองเขานะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ติดจอค่ะ นิสัยที่จะติดจอนั้นก็จะหายไปเลยนะคะ แล้วเรามาร่วมกันนะคะ สร้างลูกให้มีนิสัยที่ดีนะคะ แล้วก็มีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่ใช้กับลูกแล้วได้ผลอย่างไรเนี่ย ก็มาแชร์แบ่งปันกันได้เลยนะคะ